ที่เป็นสามีเป็นภรรยากันเนี่ยจะต้องรู้จักการห้ามปรามหรือว่ามีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวคนที่รักครอบครัวรักลูกก็จะไม่คิดนอกใจประพฤตินอกใจพอการประพฤตินอกใจภรรยาซึ่งวันที่เราแต่งเนี่ยเขาอ,อุตส่าห์เชิญ นิมนพระทั้งสองฝ่ายมาเป็นพยานญาติทั้งสองฝ่ายมาเป็นพยานรักว่าเธอจะอยู่กินกันลดน้ำอวยพรเมื่อเราจะทําผิดอะไรจะนอกใจอะไรก็จะต้องนึกถึงตรงนี้ให้มากเพราะว่าถ้าเราไปทําอะไรไม่ดีนอกดีนอกรอยผิดศีลรมแล้วเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อคนที่เป็นพระด้วย เห็นเวลาเขาจะเลิกกันโอ้เราไปสวดมนต์บทไหนว่าสวดผิดอย่างไรที่ทําให้เขาเลิกกันมันก็ดูว่าไม่มีความขลังไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นต้องนึกถึงตรงนี้ด้วยในการที่จะประพฤตินอกใจสามีหรือสามีนอกใจภรรยาเนี่ยในชาติหนึ่งถ้าเราเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเขาทําผิดตายไปตนกนรกแต่เราเกิดพอเราเกิดแล้วเขาไม่เกิดไปใช้กรรม ซึ่งความเป็นธรรมชาติมนุษย์มันก็จะต้องแต่งงานมีครอบครัวมีสามีก็ไปเจอคนใหม่มาไปเจอคนใหม่อ้าวไอแฟนเก่าที่เคยทำบุญใส่บาตรด้วยกันชัดก่อนมาเจอกันอีกเลิกกันก็พากันแต่งงานกันหลายๆคราวนะหรือบางทีตายไปแล้วไปใช้กรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายที่มีเรื่องในพระไตรปิฎกก็จะเล่าสักเรื่องหนึ่งก็คือ ในสมัยนั้นพระเมื่อใกล้เมื่อออกพรรษาแล้วก็จะไปหาพระพุทธเจ้ามีพระอยู่กลุ่มหนึ่งก็นั่งเรือไปพอเรือไปถึงในน้ำระดับหนึ่งคือใกล้ๆกลางทะเลนั่นแหละเรือเกิดหยุดขึ้นเฉยๆไอคนที่ขับเรือก็เอเป็นอะไร ดูว่ายนะ้ําลงไปดูไต้นั้นก็ไม่ติดหินติดอะไรเลยแล้วทาไมเรือไม่ไปภายก็ไม่ไปกลางเรือใบก็ไม่ไปก็คิดว่าต้องมีคนการลกินีอยู่บนเรือด้วยนะก็มีพระส่วนหนึ่งมีโยมส่วนหนึ่งแต่ในพระไตรปิฎกในเรื่องมแม่เล่าไม่ได้บอกว่ามีจํานวนเท่าไหร่ไอ้นายกำตันเรือก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นคนขับเป็นเจ้าของเรือมีหน้าที่ตัดสินใจ ว่าต้องมีคนเป็นกาลกีนีคนหนึ่งบนเรือเราก็ทำพิธีการจับฉลากให้เท่ากับจำนวนคนว่าใครได้อันนี้แล้วคนนั้นจะต้องถูกทวงน้ำจมน้ำไปก็จับไปจับมาจับข่าวแรกดันไปโดนภรรยาตัวเองซึ่งกำลังตั้งท้องอยู่นายกำตนเรือนั้นก็บอกเอาขอจับอีกเที่ยวหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ เมื่อจับครั้งที่สองก็ไปโดนภรรยาตัวเองอีกไอ้ภรรยาตัวเองก็กลัวตายปลอบโยนบอกสามีว่าพี่เรากําลังจะได้ลูกถ้าพี่ค่าฉันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็ไม่ได้อยู่กับพี่เลยไม่ได้พี่ตัดสินใจแล้วให้จับอีกเที่ยวนึงปรากฏว่าจ,จับฉลากอยู่เที่ยวหนึ่งทั้งพระทั้งโยมแม้แต่คนขับก็าปรากฏว่าสามเที่ยวไปโดนภรรยาตัวเอง ไอ้ตนเองเป็นคนตั้งกฎิกาวไว้แล้วก็จะต้องทําตามนั้นก็เลยเอาภรรยาเนี่ยลอยน้ําก่อนที่จะเอาลอยน้ําไปก็บอกเอาหินทวงด้วยเราทําใจไม่ได้เราภรรยากําลังท้องแก่แล้วก็พี่ช่วยด้วยพี่ทําไงทํางี้ก็เอาหินผูกขาแล้วก็โยนให้จมหายไปเลยพอจมแล้วภรรยาตายแล้วเรือก็เล่นต่อไปถึงฝั่ง เมื่อไปถึงฝั่งแล้วพระก็สงสัยเออเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นได้ต่อหน้าต่อตาพวกเรานี่เวรกรรมมีจริงก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าผู้หญิงคนนี้ทากรรมอะไรไว้ทําไมจึงต้องถูกถ่วงน้ําพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้หญิงคนนี้ชาติก่อนเนี่ยได้มีหมาตัวหนึ่งเมื่อนางไปไหนมาไหนก็ตามหมาตวหูทีนี้ก็ตาม ไอ้ที่มันตามผู้หญิงคนนี้ก็เนื่องจากว่ามันเคยเป็นสามีเก่าไปผิดศีลข้อสามเข้าพอใช้กรรมหมดแล้วก็มาใช้เวรเป็นหมาเมื่อเป็นหมาแล้วมันรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นสามีมาในชาติดิบางก่อนมันก็เลยตามอยู่ไม่ขาดเมื่อหญิงสาวคนนี้ไปไหนมาไหนหมาตามไอ้พวกนมนุ่มในบ้านก็แซว บอกโอชาตินี้คงจะไม่ได้แต่งงานกับผู้ชายเราก็จะแต่งงานกับไอ้หมาตัวนี้แหละนางโมโหมากกว่ามึงนี่ทําให้กูเนี่ยโดนหนุ่มๆเขาดูถูกว่าร้ายและตัดสินใจจับหมาทึ่งเป็นอดีตสามีอดีตชาติปางก่อนน้นจับมันเอาหินผู้ขาแล้วก็โยนลงไปในที่ที่ตัวเองไปซักผ้าล้างจานนั่นแหละ,น,ะนางตายไปแล้ว ก็กลับชาติมาเกิดเป็นผู้หญิงคนนี้ที่ชาติก่อนไปซ่าฆ่าสามีซึ่งเป็นหมาเนี่ยเวรกรรมก็เลยถูกท่วงน้ำไปอีกดูสิใช้เวรใช้กรรมเพราะว่าสามีน่ะเป็นต้นเหตุที่ไปผิดศีลผิดธรรมเข้านะแล้วกลับชาติมาเกิดเป็นหมาจึงทำให้ตัวเองได้รับกรรมไปด้วยถูกท่วงน้ำไปด้วยนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสามีหรือภรรยาเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานกันแล้วพอใจกันแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะไปยินดีในเรื่องกามจะไปมกักมากเรื่องกามอย่างไรก็ต้องอยู่ไปจกนกระทั่งตายและเบื่อหน่ายกันอย่างไรก็ต้องอยู่กันไปเรื่อยแหละให้มีลูกเป็นเครื่องผูกเครื่องรัฐเห็นแกอนาคตของลูกถ้าเกิดว่าเรา ไปผิดศีลผิดธรรมตายไปแล้วกวจะมาเจอกันอีกนี่โอ้นานแสนนานเหมือนกับเรื่องนี้เป็นอุทาหนณ์จเจริญพร